สาม
ต้องได้ครับแม่นๆหลอดถ้าใส่น้ำมันเนาะนะ
ท่องเที่ยวเล่าวะ
เออ สบายดีตอนเช้าๆทุกๆท่านทุกคนตอนนี้ Pailinsai ก็อยู่ที่โรงแรมภูเทวดาเนาะที่เมืองปากซองแขวงจำปาสัก บรรยากาศตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆซึ่งว่ามื้อนี้จะ บรรยากาศดีที่สุด นะหลังจากที่ว่ามีฝนตกลงมาสองมือนะ ตอนเช้านี้จะมีหมอกปกคลุมทั่ว ตัวเมืองไปหมดเลยนะว่าตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วแต่ว่าจะมีหมอกปกคลุม นะอย่างหน้าแน่เลย นะแต่ว่าเมื่อคืนนี้นอนนะรู้สึกจะเย็นๆเลยนะไม่ได้เปิดแอร์เลย ถือว่าธรรมชาตินี่สดชื่น สุดๆเลย นะซึ่งว่ามื้อนี้จะพา ทุกๆท่านทุกคนเนาะขี่รถโดยสาร จากเมืองปากซองนี่ไปสู่ที่เมืองปากเซ นะแต่ว่าตอนนี้รถก็มาฮับนะอยู่ที่ โรงแรมเนี่ยจะเป็นรถโดยสารนะลองไปด้วยรถโดยสารจากเมือง ปากซองนี่ไปที่ปากเซอันนี้นะจะมี ผู้โดยสารหลายคนเติมนะคนก็ จะไปที่เมืองปากเซนะสบายดี นะนี่นะ จะมีเด็กน้อยเลยนะเดี๋ยวมาขึ้นไปนำกันนะว่าจะเป็นจังได้นะ สบายดี
เออสบายดี
นี่นะจะมี ผู้สาวน้อยนะ
อืมจ้าหน่อย
ไปใส่
ปักเซ่ดอง
ไปปากเซ นะเออ
เออ ไปปักเซ่
เคยไปไล่เทื่อแล้วปะ
อยู่บ้านอยู่ใต้ไปเฮ็ดเวียกอยู่สวนกล้วย
โอ้บ้านอยู่ใต้คนเนาะเออไปที่ปากเซนะ นี่นะ ก็จะมีหลายๆคนนะเพิ่นจะไปที่ปากเซนะไปตลาด แล้วบางคนเพิ่นก็เอา เอ่อเครื่องข้องไปขายเนาะจะมีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพืชผักเนี่ยก็มีนะ แต่ว่ารถทุกๆคันนะเพิ่นก็จะมีต่าง ต่างเครื่องต่างข้องนะนะไปไปมาๆนะ นี่นะก็จะมีผู้โดยสารนะเพิ่นจะเข้าไปที่เมืองปากเซเพิ่นก็จะมาซื้อมักนัด นะนี่นะ
เอางามเด้อ
มักนัดนะละลายเลยเนี่ยนะ
สิเอาไปขาย
เพิ่นก็จะซื้อเอาไปเป่าเลยนะเพิ่นจะเอาไปค่ายนะ เอาไปกินนะไปค่ายได้นะ นี่นี่นะ
อยู่ใส่ลาน แต่เจ้า อยู่หยัง
นี่นี่เพิ่นจะ มาขายเป็นอาหารการกินเนาะเพิ่นจะใส่รถ นะใส่รถจักรมาขายตามหมู่บ้านนะนี่นะ ก็บ่จำเป็นไปที่ตลาดเนาะบางมื้อนะ
ท่องเที่ยวลาวบ่
เออ
แม่นบ่
ฮะ
ท่องเที่ยวลาวบ่
เด้อท่องเที่ยวลาวเดี๋ยวเราจะมีอาหารกันกินหลายๆนะมีข้าว ข้าวข้าวต้มนะมี
คักได้แน่โหย
นี่นะมีข้าวปุ้นนะมีหยังเนาะนี่
โอหมู
หมูหมูนะ
โอหมูเด้
มีสาลี่นะ มีหลายหลายหลายอย่างนะมีห้อย
เออนั่นเฮ้ยอย่าบอกโจบอกแจกี
มันจะใส่รถนะมาขายนี่นะ นะบางครั้งก็บ่จำเป็นไปตลาดเนาะมันก็พากันซื้ออาหารกันกินนะมีสาลีโดย
ออกอยู่ใน
บรรยากาศดีเนาะอยู่ที่เนาะปากซองเนาะ
เออปากซองอากาศเย็น
เออ
อากาศพอดีแถวนี้
นี่นะ เอออากาศดี ดีเยอะตอนเช้านี่มีหมอกนะเย็นๆนะซึ่งว่าอยู่ที่
รู้สึกว่าสิหนาวๆแน่
โดยหนาวหนาวเลย
เจ้าเจ้า
นะ
เจ้ามาจูยา
ซึ่งว่าตอน เช้าๆเนาะอากาศจะเย็น
ไปมันเอาคนละบ่
นะอยู่ที่เมืองปากซองเนี่ย นะจะมีเด็กน้อยนะ
บ่ลาของเก่า
แล้วก็จะมีเด็กน้อยนะก็จะเดินทาง ไปที่เมืองปากเซนำกัน แล้วก็จะมีเครื่องนะใส่เครื่องนะ ก็จะซื้อนะผู้โดยสารมันก็จะซื้อมากไม้มีมากนัดนะหลายๆอย่าง ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะประสบการณ์ที่ว่ามาขี่ รถประจำทางแล้วก็ยังมีอยู่ หลายๆบอนนะเพิ่นก็ยังใช้รถตัวนี้อยู่เส้นว่าอยู่ทางภาคเหนือนะ เพิ่นก็ยังใช้รถ ตัวนี้นะเคลื่อนไหวไปมานะเป็นรถโดยสาร นะ มันก็จะมีหลังคาด้วยนะเครื่องมันจะขึ้นหลังคาเนี่ย อ่ะอันนี้วิธีเพิ่นเอามานัดขึ้น อ่าถึงหลังคารถนะเนี่ยนะจะโยนขึ้นเลย นี่นะ
ตัวนี้มานับมาโยนตัวนี้อีกก็ได้หมดแล้วบ่
แล้วก็ต้องได้ระวังเนาะเวลาโยนขึ้นไปนะหับต้องได้นะ
หมดแล้วบ่พี่พี่มาโยนตัวนี้
นี่นะ นี่นะ
ตัวนั้นสามสิบหน่วยนะโยนขึ้นอีกนี่
นับพี่
โยนสามสิบหน่วย
นับ
สามสิบหน่วย เออโยนขึ้น
นี่นะ
นับก่อนก็ได้เขาจะบอกใจบ่
นับก่อนมาจากธนับ ก็มา
นะเพิ่นก็จะโยนขึ้น นะละลายเลยมักนัดตอนนี้นะ
นับนับ
สามารถมาเลือกเอา
เรื่องหันมันเป็นไว้
นะ นี่นะ
แต่ก็บ่ได้ใส่น้ำตาล
ก็จะขายหน่วยน้อยกับหน่วยละพัน นะ หน่วยใหญ่กับหน่วยสองพัน
โอ้ยเมื่อตะปือว่านนี่ซ้ำนี่สิบพัน
จะมีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่นะสามารถเลือกได้
ไปลองลองถามเบิ่งเขาจะบุ้ยตัวเอง
นี่นะ
ถึงหรอบ่
เออใช่ไหม
ตื่นเพิ่นเดี๋ยวบ่
จังหวะแหละ
พันนี่จะหา
ฮะจังหวะนับเอาเลย
มันโยนขึ้นนะ
ครบเลยสอง
เดี๋ยวนะ
เอาหน่อย
จัง
น้อย
จังหน่อยค่ะ
สาม
ต้องได้หับแม่นๆนะ
สี่เอาหน่อยน้อยสี่ครับ นับมาสี่หาหน่อย มานั่งกินทำอยู่
เพิ่นก็จะเอาขึ้นทางห้างมักนัดนะ เราสามารถเอาไปปลูก นะเอาไปปลูกก็ได้นะห้างมัน ส่วนตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในรถนะเพิ่นก็จะมี ผู้โดยสาร เพิ่นขึ้นตามทางอีกนะจะมีขึ้นลงขึ้นลง ตอนนี้ก็ จะมีผู้โดยสารเพิ่มขึ้นมาอีก สว่าตอนนี้รถโดยสารเพิ่นก็จะเข้ามาเติมน้ำมัน เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมันใกล้ๆจะฮอดที่ เมืองปากเซนี่เนาะ ซึ่งว่าก็จะมีหลายๆคนเนาะเพิ่นก็จะมา หาใส่น้ำมันอยู่นี่นะ ก็จะบ่หลายเนาะก็ประมาณหนึงนะซึ่งว่าอยู่ทาง เมืองปากซองนี่ก็จะปรากฏ มีหลายๆปั๊มนะเพิ่นก็ยังปิดอยู่ ในช่วงระยะนี้ก็การกระจายน้ำมันนี่น่าจะอย่างบดตัวเทิงเถอะ แต่ก็ ต้องได้ รอท่าใส่น้ำมันเนาะ ใส่เด้ เนาะจะไปค่ายทัวเรียนเนาะนี่นี่มาทัวเรียน
โลสองห้า
โลสามห้าพันเนาะอ๋อเนี่ยค่ายทัวเรียนเนาะ จะมาท่าใส่น้ำมันก็จะมีบางปั๊มนะแต่ว่าจะมีหลายๆปั๊มเพิ่นจะปิด นะหลายปั๊มปิด นะเพราะว่ามีหลายๆปั๊มก็จะบ่มีน้ำมันเนาะ นี่เนาะ
เอาออก ก็ทาแต่อยู่นี่บ่ได้ใส่จังเลย
ครับขี่ไปอีกจักหน่อยนะก็จะไปฮอดที่ตัวเมืองเมืองปากเสละ นะ ซึ่งว่าก็จะบ่รอถ้ารถ เพิ่นใส่น้ำมันนะ นะตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะที่คิวรถนี้นะก็จะลงนี่นะจะมีรถไปไล่ๆบอลอยู่นี่นะตอนนี้ไปสุขุมานอนตลาดปากเสนะจะมีคนตลาดนะเดี๋ยวจะพาเลาะเบิ่งตลาดหน่อยนึงเนาะแล้วจากนั้นก็จะไปพักผ่อนนะก็จะนอนอยู่ที่ปากเสนี่บ่แน่ใจเนาะอาจจะนอนอยู่ประมาณคืนหนึ่งแล้วก็สองคืนนะแล้วก็จะเบิ่งว่าจะไปเลาะไส้แดนะนะตอนนี้รถตุกๆนะนี่นะละลายเลยนะจะมีรถมีผู้โดยสารนะไล่เลยนะนะก็ถือว่าคึกคืนนะรถก็จะจอดอยู่นี่นะไล่ๆเห็นนะก็จะมีรถนะวนๆนะเดี๋ยวจะผ่าย่างเลาะแถวๆตลาดนี่อีกจักหน่อยนะนะก็จะมีรถโดยสารนะสุขุมาสายเดบ้านเฮียงปากเสนะนี่นะนะคนก็จะเต็มเลยเนาะนี่เนาะไล่ๆเลยเดี๋ยวย่างเลาะไปด้วยกันนะก็จะมีรถนะรถรถสามล้อเนาะสามารถใส่รถสามล้อเนาะเที่ยวเมืองปากเสนี่หรือว่าไปบอนพักก็ได้นะนี่นะนี่จะเป็นภายในตลาดเนาะที่อ่าพามาเลาะนะคลิปที่แล้วนะทีนี้นะจะมีตลาดแรงนะตลาดแรงตลาดเช้าอะไรอยู่นี่นะก็จะค่ายเป็นอ่าผักสดนะก็จะมีหลายๆอย่างอยู่ภายในตลาดนี่เดี๋ยวจะผ่านย่างไปเบิงบอนที่ว่าเพิ่นค่ายมักไม้นะมักไม้สดนะที่ว่าเพิ่นปลูกอยู่เขตนอกพุ่นแล้วเพิ่นเอามาขายอยู่ที่ตลาดปากเสใหม่นี้นะ
ใครมาจ้าตายหนักว่าแต่แก
อยู่นี่ก็จะมีรถตุกๆนะมันมาตลาด
เชื่อคนลายบางที
นะมาค้นเครื่องค้นของนะนี่
นี่ยังอยู่แคบ
นะซึ่งว่าอยู่จุดนี้น่าจะมีรถโดยสารนะปากเซบาเจียงนะมาแต่หลายๆบอนนะเดี๋ยวนี้แกงเจียนะเป็นมาที่ตลาดปากเซนี่นะเพิ่นจะเอาหามักไม้นะแล้วก็เอาผู้โดยสารมาเลาะตลาดนี่ทุกๆมือเลยเดี๋ยวก็จะมีมักทุเรียนนะนี่นะจะเป็นรถโดยสารมาแต่หลายๆเมืองหลายๆบ้านนะนี่นะเพิ่นก็จะมาแต่เช้าๆคนเนาะเอาเครื่องเอาข้องเอามากไม้มาค่ายอยู่ที่ตลาดนี่นี่นะจะมีมักทุเรียนเนาะช่วงนี้มักทุเรียนจะไล่นะมีมากไม้นี่นะขายหลายๆอย่างนะจะมีรถหลายๆคันนะเพิ่นก็จะมาจอดรถมาค่ายมักไม้นี่นะมักไม้ที่ว่าเพิ่นปลูกเองนะนี่นะจะมีมักอึนะมักอึมักเคียบนะนี่นะอ่านี่นะเพิ่นจะปลูกแบบธรรมชาติเลยก็จะมีมักกล้วยเนาะนี่นะ มักกล้วยมักนัด อยู่นี่เนาะมักนัดเนาะ มักนัดมักแตง นะมักนัดมักไล่เนาะที่ผ่า ขี่มาเดี๋ยวตามทางมันก็จะค่ายเนาะแต่ว่าเพิ่นก็จะมาค่ายอยู่ ที่ตลาดนี่ ก็ไล่กันเนาะ อันนี้นะมักอื้อ มีมักอื้อมักกล้วย ออดสอนเนาะ ยามนี้จะมีมักไม้ละลายสนิทนะ มักกล้วยแดง โดย ทุเรียนมักนัดเนาะจะไล่ นี่นะ มันก็จะมาไล่ๆเมืองเนาะ ไล่ๆบ้าน เอาเครื่องปูคอง ฟังเนาะเป็นมากไม้ เนาะหรือว่าจะเป็นพืชผักอื่นๆเนาะมาขายอยู่นี่ คึกคืนเลย ได้ดี นี่เนาะมักนัด ไล่เนาะมักนัดนะนี่นะ มักนัดนะหน่วยบางง่ายนะ ยามนี้ก็บ้านเนาะมักนัดเป็นยามมักนัดยามนี้ เนาะซึ่งว่าอยู่จุดนี้จะเป็นจุด เอ่อแถวทางล่างตลาดเนาะนี่นะ อ่านี่นะรถ รถนี้มาแต่หลักสาวซ้ำเนาะ ก็ถือว่าคึกคืน นะ เป็นมากไม้ ละลาย ละลายมากไม้เนาะมาค่าย พระเจ้ามาแต่ส่วนเนาะสดๆเลย จะมีหลายคนเพิ่นก็มาซื้อเนาะนี่เนาะ อันนี้เป็นทุเรียนนะนี่นะ ทุเรียนก็ไม่ได้แพงเนาะช่วงนี้นะ ค่ายูโรหนึ่งกิโลหนึ่ง เริ่มต้นประมาณเอ่อ สามสามสามสี่พันอย่างเนาะ ห้าสามสิบปลายพันประมาณนี้ นี่นะก็คึกคืนเลยนะนี่ก็คือบรรยากาศเนาะที่พาขี่รถโดยสารเนาะจากเมืองปากซองมาหาที่เมืองปากเสนี่นะใช้เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงนะเพราะว่ารถโดยสารมันก็จะเอาเครื่องขึ้นเอาเครื่องลงเอาผู้โดยสารขึ้นลงตามเส้นทางจากเมืองปากซองหาเมืองปากเซแล้วก็ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งเนาะก็มีความงดงามเนาะในการใช้ชีวิตของประชาชนอยู่ที่แขวงจำปาสักนี่นะก็น่าฮักหลายนะบรรยากาศก็ดีเนาะอยู่ที่เมืองปากซองแล้วก็อยู่ที่เมืองปากเซนี่ก็ถือว่าเจริญหลายนะก็จะมีห้างค้ามีตลาดใหญ่ๆก็จะมาพักอยู่ที่เมืองปากเซนี่เบิ่งอีกจักคืนเนาะจากนั้นก็อาจจะไปต่ออีกที่เมืองโค้งเนาะหรือว่าจังได้เนาะก็ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้แล้วก็ขอขอบใจทุกท่านทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจมาตลอดเนาะแล้วก็เจอกันใหม่เนาะในคลิปต่อไปสบายดี.